เรื่องนี้เป็นเรื่องนอกกาย เรื่องกินเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องของจริงค่ะเพราะตอนนี้ท้องร้องแล้ว
ไอ้ที่เสียงว่าบ้านลั่นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่บ้านลานท้องเนี่ยแหละ
เสียงท้องร้องคุณข้างๆ
ของจริงแน่นอนค่ะเพราะวันนี้จะพาไปชิมของดีเมืองแกลงอย่างหมูย่างค่ะเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยนะเป็นแบบสินค้าโอท็อประดับ5ดาวเลย
ครับ
รสเด็ดจริงๆจะเด็ดขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านลำยองหมูย่างนะคะเจ้าเด็ดที่เดินสายตระเวนออกบูธตั้งร้านให้บริการทั่วราชอาณาจักรแล้วแต่คนจะจ้างไปเสิร์ฟในงานเรียกได้ว่าไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ก็ไปหมดแต่ลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้านะเพราะว่าที่ทำตามออเดอร์เท่านั้นถึงแม้จะเจอวิกฤตโควิด -19 ก็ไม่กระทบกับที่ร้านนะเพราะว่าตอนนี้คิวออกงานเขายาวไปไกลแล้วนะจ๊ะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเคล็ดลับความอร่อยของเขาก็อยู่ที่การราดน้ำหมักโอ้โหเป็นไงหมูตัวใหญ่ๆ
ครับ อื้อฮื อ
คือน้ำหมักเนี่ยเขาจะราดลงบน น้ำหมักเขาปรุงเองแล้วก็จะราดลงบนเนื้อหมู
ฉ่ำๆนะครับอื้อฮื
แล้วก็ย่างแบบนี้จนมันเข้าเนื้อ
อ ครับ
ชุ่มฉ่ำถึงซี่โครงแต่ว่าหนังเนี่ยแห้งกรอบเป็นไง
โอ้โฮ ครับ
แหมกรอบนอกนุ่มใน
อื้อฮือ
ที่สำคัญเขาใช้หมูวัยเจริญพันธุ์น้ำหนักตัวหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 70-100 กิโลกรัม
โอ้โฮ
ตัวแบบไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากจนเกินไปกำลังดีใครได้ลองเนี่ยติดใจทุกคน
ครับ อื้อฮือ
และตอนนี้ลำยองหมูย่างรับออเดอร์ผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้นใครโทรมาก็ต้องโทรมาจองล่วงหน้าตกลงราคาน้ำหนักหมูกันพอถึงวันก็จะนำวัตถุดิบไปตั้งเตาย่างให้ที่งานเลยมีทีมงานมืออาชีพที่มีความชำนาญทั้งการย่างการหั่น
ดูดิ
การจัดเสิร์ฟเป็นไง
เสียงสับนี่มันแบบช่างเรียกน้ำย่อยในก้ระเพาะได้ดีเหลือเกิน
รัวๆโอ ส่วนรสชาติเนี่ยนะเขาบอกไม่ต้องพูดถึงเลยไปงานไหนไม่เคยเหลือเลยนะ
<chuckles> ครับ
ทั้งเนื้อทั้งหนังเนี่ยหมดทุกอย่าง
แล้วจานเหลือไหมครับ
จานเหลือเก็บกลับบ้านนิดนึง
เก็บกลับบ้านนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณลำยองสนิทปัจจุบันเป็นรองนายกอบต.ทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็เล่าให้ฟังถึงที่มานะคะกว่าจะมาเป็นลำยองหมูย่างว่าเดิมเนี่ยก็เปิดฟาร์มหมูร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็คนในหมู่บ้านตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนหารายได้เพิ่มให้กับกลุ่มจากนั้นก็เลยต่อยอดค่ะทำหมูย่างคิดค้นทดลองสูตรต่างๆจนในที่สุดก็ได้สูตรน้ำหมักรวมไปถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดหอมงาคั่วรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กน้อยแบบที่เราเห็นแบบนี้นะคะใครสนใจอยากจะติดต่อไปตั้งบูธออกงานโทรไปได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 0819402457 ค่ะและนอกจากนี้ใครอยากมีอาชีพเขามีเปิดสอนย่างหมูในสูตรของตัวเองด้วยนะ
ครับ
ให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถมาเรียนแล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้ด้วย
โอ้โฮดูดิ เออ
แหม กรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆถึงซี่โครงหิวกว่าเดิมอีกพี่แม่ง
ครับ เออจานนี้น้องเอยกินหมดไหมเนี่ย
หมดค่ะ
<chuckles> โอ้โฮ
เต็มปากเต็มคำมาก
คิดสักนิดก่อนตอบก็ได้เออ
หมดแน่นอน
หมดแน่นอนนะครับนี่ดูโอ้โฮลูกค้าก็เยอะด้วยเนาะเนี่ยถ้าไปแถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับอุดหนุนเสร็จปุ๊บก็ส่งมาให้เราก็ได้นะครับ
โอ้น่ากินเนอะโอ้ ค่ะใช่ อันนี้จะดีมาก
เพราะว่าเราไม่เชื่อว่าอร่อยจริงนะครับ
ก็ไม่เชื่อต้องได้ชิมก่อนจริง
ต้องได้ชิมก่อนนะครับ